แบบนี้ครับ จนสุดท้ายมันก็ได้วิถีทางที่เราต้องการ ต่อจากนั้นนะครับ อันที่สองเนาะอันที่สอง ถ้าเราได้สิ่งนั้นแล้วเราก็ ทำสิ่งนั้นให้ หนักกว่าชาวบ้านเขาครับ มันก็ต่อยอดมาจาก คำว่าเราเจอสิ่งที่เรารักแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องของโลกสวยอีกต่อไป เพราะอะไรเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขามีวิจัยมาเยอะครับ มันก็มีวิจัย อีกคนหนึ่งชื่อมัลคอม แกดเวลนะครับ ถ้าใครต้องการอ่านหนังสือเจอคนที่เป็นไอดอลเขียนหนังสือผมแนะนำคนนี้นะเก่งมากๆถ้า J.K. Rowling ดังด้านนิยายยังไงมัลคอม แกดเวลดังด้านการวิจัยประหลาดๆพวกนี้ เพื่อพิสูจน์ความเชื่อ มัลคอม แกดเวล เขามีเพื่อนเป็นอาจารย์ครับ อยู่ที่มหาลัยที่ยุโรปแห่งหนึ่ง เขา วิจัยมาว่า คนที่จะ ประสบความสำเร็จด้านการดนตรีเนี่ยครับ เขาจะ มีการฝึกฝนนะครับเขาจัดเลเวล ถ้าสามารถขึ้นไปเล่นเดี่ยวได้เนี่ยครับ คนพวกนี้ ชีวิตที่ผ่านมาฝึกเกิน 10,000 ชั่วโมงนะ ฝึกเกิน 10,000 ชั่วโมง ถ้าระดับ เล่นในวง ระดับทั่วไปแต่เป็นวงอาชีพ พวกนี้อยู่ที่ 6,000 ถึง 8,000 ชั่วโมง ถ้าต่ำกว่านั้น ก็เรียกว่าเป็นอาชีพทั่วไปครับ ค่าตัวก็ทั่วไป นี่แหละครับเลย ผลของการฝึกให้หนักครับ แล้วเรารู้ว่าเราฝึกแล้วเราคุ้มค่าที่จะชนะ แค่นั้นเอง ซึ่งใครที่มันฝึกหนักเกิน 10,000 ชั่วโมงเนี่ยครับถ้าไม่ได้รักงานนั้น เขาไม่มีทางทำได้แน่นอนอยู่แล้ว นี่นะครับต่อมามันก็เลยล้อกัน อีกอันนึงเท่าที่จำได้เป็นตัว โฟกัส หมายความว่าไงก็คือทั้งชีวิตเนี่ยครับเขาเก่งอย่างเดียว เก่งมันแค่อย่างเดียวครับ สมัยก่อนเราถูกปลูกฝังนะครับ ให้เป็นคน 97% ที่ คุณต้องทำได้ทุกอย่าง แต่สมัยนี้ไม่ใช่นะครับ มันเป็นเรื่องของการที่ธุรกิจจะอยู่รอดหรือใครจะอยู่รอดคนนั้นต้องเก่ง อย่างเดียว ในแง่ของการเก่ง ให้เยอะกว่าชาวบ้านคือเก่งที่สุด ผมยกตัวอย่างง่ายๆธุรกิจสมัยนี้ดูหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ครับบริษัทที่เป็นเป็ด ทำหลายอย่าง เดี๋ยวก็ทำอสังหาเดี๋ยวก็ทำพลังงานควบคู่กันอย่างเงี้ย หุ้นไม่ขึ้น แต่บริษัทที่เขาเก่งอย่างเดียวเนี่ยครับหุ้นขึ้นเยอะมาก สมัยนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มันจะมีการเอาท์ซอร์สเรื่อยๆถ้าบริษัทคุณ ขายของ คุณไม่เก่งเรื่องทำโกดังคุณก็ไม่ต้องมีโกดัง คุณเก่งเซลล์อย่างเดียว คุณไปจ้างคนที่เก่งกว่าด้านทำโกดัง เพราะคุณขี้เกียจปวดหัวกับบัญชีคุณก็ไปจ้างมา แบบนี้ครับบรูซลีเขาก็เคยกล่าวไว้นะครับว่า เขาไม่กลัวคนที่ฝึกเตะ หมื่นท่า แต่เตะ ฝึกหมื่นท่านี้ท่าละครั้งนะครับบรูซลีกลัวคนที่เตะ หนึ่งท่า แต่ฝึกมาหมื่นครั้ง นี่ครับ ดังนั้นจุดโฟกัสของผมก็คือ ถ้าเราจะ เป็นคนที่คิดว่าเรา มีความสำเร็จที่มันผ่านเกณฑ์สังคม เกณฑ์หนึ่งแล้วเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นนักเขียน ก็คือ การที่จะเป็นนักเขียน C1 เนี่ยครับ ตอนแรกอีเมลไปก่อนว่าจะเป็นนักเขียนทำยังไงเนาะ เขาก็อีเมลสวนมาเลยครับ อันดับแรก เรียนจบอะไรมา อันดับสอง ประสบความสำเร็จในหุ้นจริงไหม อันดับแรกเรียนจบอะไรมา ผมเรียนจบมนุษย์ครับ เพิ่งเมา มองลอดข้างล่างเจอผีอยู่ครับ สภาพตอนนั้น อันดับสอง ประสบความสำเร็จในหุ้นไหม ยังครับงูงูปลาปลาอยู่ อันดับสาม แล้วมัน หนังสือหุ้นมีเป็นร้อยเล่มเนี่ยหนังสือคุณต่างไง นี่ครับ อุปสรรคมันมาเยอะมากเนาะแต่ใจเย็นๆครับเพราะอะไรเพราะเรามีอาจารย์ดีครับมีหนังสือ ของริชาร์ดเซนต์จอห์นอยู่ รวมไปถึงของอาจารย์สมคิดที่เขาบอกว่าก็เนี่ย เขาทำให้ดูแล้วครับว่าเขาทำสำเร็จ ดังนั้นทุกอย่างที่เราพูด ที่อธิบายว่าทำไมเราไม่สำเร็จอันนั้นคือเป็นแค่ข้ออ้างเนาะ โอเคดังนั้นมันก็เลย เจออุปสรรคมา3ข้อแล้ว มันก็เลยเข้าสู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ว่าจะผ่านอุปสรรค3ข้อนี้ไปได้ยังไงนะ มันก็จะเป็นเรื่องของไอเดียครับ คือยังไงมันก็ต้องมีไอเดียคิดขึ้นมา ที่จะผ่าน3ข้อนี้ไปได้ ไอเดียมาจากไหน อันแรกอาจจะเกิดจากการฟังครับ ไปคุยกับคนอื่นครับ อันที่สองก็คือเอาปัญหานั่นนะครับ แล้วแก้ให้ได้เนาะ ข้อแรก เรียนจบอะไรมา ก็จบจิตวิทยาครับ ถ้าอยากจะให้จบหุ้นไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวไปเรียนต่อให้ได้นี่ครับ แต่ผมก็ไม่ใช่ลูกคนรวยครับ ดังนั้นถ้าจะเรียนต่อก็ต้องหาทุนครับ แค่นั้น วิธีการหาทุนทำยังไงนะครับ ผมก็ไม่สามารถจะไปสู้กับเด็กทุนอื่นได้ครับ แต่เขาก็บอกว่ามีอะไรก็ให้มุ่งไปตรงๆครับ ดังนั้นก็เลยไปฝึกงานในองค์กรของรัฐบาลอเมริกาครับ ด้านการศึกษาต่อ ผมก็จะเจอเคสต่างๆเยอะมาก ผมทำในนั้นประมาณ 3 ปีครับ ผมเจอมาประมาณ 1,000 กว่าเคส เนี่ยแหละครับ เลยเป็นจุดที่ทำให้สามารถไปเรียนต่อได้ตรงนี้ ระหว่างนั้นมันจะมีข้อคิดอีกอย่างหนึ่งครับว่าการบริหารเงินทุนครับ ในชีวิตเราเนี่ย ช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดก็คือช่วงอายุ 21 ไปจนถึง 29 เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราอายุ 30 แล้ว รายได้เราเยอะขึ้นเนาะ แต่รายจ่ายเราก็เยอะตาม เพราะพ่อแม่เริ่มป่วยครับ ครอบครัวก็ต้องดู อันที่สอง เวลาชีวิตเราจะหายไปครับ เพราะว่าหน้าที่การงานเราจะสูงขึ้น ดังนั้นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออายุ 21 ถึง 29 เนี่ยแหละครับ มันจะเหมือนเรื่องการทำท่อส่งน้ำ มันมีนิทานเรื่องท่อส่งน้ำอยู่ครับ มันมีคนสองคน มีคนผอมคนหนึ่ง กับคนมีกล้ามคนหนึ่งนะครับ สองคนนี้เป็นเพื่อนกัน เขาทำงานไปหาบน้ำจากภูเขาเข้ามาในเมืองครับ สองคนนี้ก็ทำงานด้วยกันครับมา10 ปีเนาะแต่ระหว่าง10 ปีเนี่ยครับ คนมีกล้ามที่เขาหาบน้ำลงจากเขาเนี่ย เขาได้เงินมา เขาก็เอาไปซื้อบัว เอาไปเข้าโรงน้ำชากินเหล้านี่ครับ แต่คนที่ไม่มีกล้ามครับ คนผอมๆเนี่ย ตลอด10 ปีเนี่ย เขาเจียดเงินไปสร้างท่อส่งน้ำครับ ดังนั้นผ่านไป10 ปีสองคนนี้ครับ คนมีกล้าม อายุ ประมาณ 35เนาะ คนผอมก็อายุ 35 เหมือนกันครับ ถ้าคนมีกล้ามอยากจะได้เงินเพิ่ม คนมีกล้ามก็ต้องออกแรงเดินขึ้นเขา ไปเอาน้ำสังขารก็จะแก่ลงเรื่อยๆ แต่ว่าคนผอมเนี่ยครับ ทำงานน้อยลง เพราะถึงตอนนั้นอายุ 35 ท่อส่งน้ำเขาต่อแล้วครับ เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ อยากจะเอามาบอก กับน้องๆว่าถ้ามีเงินเนี่ยครับน้องสามารถใช้จ่ายได้แต่ว่า ขอให้น้องทำท่อส่งน้ำให้ได้ก่อน ท่อส่งน้ำนั้นหมายถึงอะไรก็หมายถึงอาจจะอยู่ในรูปแบบของ passive income อสังหาริมทรัพย์การทำหนังสือ การมีเว็บไซต์ พวกนี้ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะต้อง copy ตัวเรา ขึ้นมา ให้ได้ภายในอายุประมาณ 35เนาะ ถ้าเราไม่มีแหล่งรายได้ที่2เราจะต้องออกแรงทำงานเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ของหรูทั้งหลายรถสปอร์ตนาฬิการาคาแพงเนี่ยครับ จริงๆแล้ว พวกเศรษฐีที่ซื้อเนี่ยครับเขาซื้อเพราะไม่ใช่เงินเขานะครับ เขาเอา passive income มาซื้อ เศรษฐีที่ผมรู้จักจริงๆ ไม่มีใครทำงานหนักขึ้นเพื่อเอาเงินมาซื้อของที่มูลค่าลดลงนะครับ ดังนั้นอย่าหลงคนตรงจุดนี้นะครับ โอเคหลังจากนั้นมันเป็นยังไงเนาะ ผ่านจากเรื่องของตัวการที่เรา ทำอย่างหนักไปแล้ว ทีนี้มันจะเริ่มชีวิตจะเริ่มตันครับ ทำไมชีวิตเริ่มตันเพราะว่าความสำเร็จเนี่ย มันไม่สามารถต่อยอดขึ้นไปได้แล้วครับ ในด้านการเขียนหนังสือ เพราะอะไรเพราะว่าเราเขียนเหมือนกับเขียนเพื่อให้ตัวเราเองครับ ก็เลยย้อนกลับไปว่าชีวิตฉันพลาดตรงไหนเนาะ เลยกลับไปดู ของริชาร์ดเซนต์จอห์นอีกรอบ เขาบอกว่า เราต้อง ส่งมอบคุณค่าครับ ก็คือเรื่องของการแชร์ครับ ไอ้นี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ก็คือเวลาเราแชร์ ให้กับใครเนี่ยครับ feedback เขาจะกลับมา หลังจากนั้นเราก็จะสามารถต่อยอดขึ้นไปได้ครับ ตรงนี้ พอผ่าน จุดนี้เข้าไปได้นะครับ มันก็เลยทำให้ พอร์ตหุ้นมันโตขึ้น ตอนแรกพอร์ตไม่โตนะครับเพราะอะไรเพราะไม่ได้แชร์ครับ ไม่ได้ออกไปคุยกับคนอื่นไม่ได้รู้จุดอ่อน ไม่ได้รู้จุดแข็งของตัวเองครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีกเขาก็บอกว่า เราจะเจออุปสรรคอีกขั้นหนึ่งครับ อีกขั้นตอนหนึ่ง ก็คือเป็นเรื่องของ การ โดนวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งตัวนี้ ริชาร์ดเซนต์จอห์นเขาจะพูดในหมวดของ persist นะครับ คือเวลาเราประสบความสำเร็จกระโดดขึ้นมาเนี่ยครับ คนที่เขาทำไม่ได้ หรือว่าเราไปคาบหน้าเขาเขาก็จะเริ่มวิจารณ์เข้ามาครับ แต่ริชาร์ดเซนต์จอห์น จะ พูดเกี่ยวกับ การดีล เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่า คนเราจะมีตัวกรอง การวิพากษ์วิจารณ์อยู่ ตัวกรองอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอีโก้ครับ อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นเขาบอกว่า คุณแย่มาก ระบบเทรดหุ้นคุณไม่ดี ถ้าคนที่มี อีโก้เยอะมาก เขาจะทิ้งประโยคนี้ไป ทั้งสองอันเลย แต่ถ้าคนที่มีอีโก้ปานกลาง พอดีพอดีนะครับตัวกรองเขาจะสามารถกรอง คำว่าคุณแย่มากทิ้งออกไป เพราะอะไรเพราะ ประโยคนี้ คนพูดมันพูดแค่สะใจครับเราฟังก็ไม่มีประโยชน์ แต่คำว่าระบบแย่มากเขาก็จะเอามาเช็คแล้วว่า เราแย่ตรงไหน แต่ถ้าคนอีโก้ต่ำๆมันรับมาหมดครับ ทุกความเจ็บปวด นี่ครับ อันนี้เป็นเรื่องของ การ อดทนต่อคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับตามสไตล์ริชาร์ดเซนต์จอห์น แต่บางท่านก็คิดถึงเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ ในแง่มุมที่ว่าถ้าคนพูดสิ่งที่ไร้สาระเนี่ยครับ เขาก็จะบอกว่า โลกนี้มีอนุสาวรีย์เยอะนะครับทั่วโลกเลยเนาะ แต่ไม่เคยมีอนุสาวรีย์สำหรับคนที่วิจารณ์เรานะครับ อนุสาวรีย์เขาสร้างไว้แต่คนที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคม ไม่มีอนุสาวรีย์สำหรับนักวิจารณ์ เสร็จแล้วเป็นยังไง จากนั้นก็ พอหนังสือมันต่อยอดได้ครับ ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปนะ เนื่องจากว่าสำนักพิมพ์ C1 เป็นสำนักพิมพ์ที่ เป็นนักเขียนได้ยากที่สุดในด้านของเรื่องตำราหลักทรัพย์นะครับ ถ้าเป็นสาย VI จะเป็นของดร.นิเวศ ถ้าเป็นสายกราฟจะเป็นสายของผม ดังนั้น อะไรที่มันใหม่ในสังคมไทยเนี่ยครับทุกอย่างครับ สื่อทีวีโทรทัศน์อะไรที่เกี่ยวกับการเงินเนี่ยครับไปออกมาทุกช่องแล้ว รวมไปถึง หนังสือพิมพ์ทีวีทุกอย่างครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า ความสำเร็จในชีวิตเนี่ยครับมันมี แพทเทิร์นของมันเอง ที่ทุกคน สามารถทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าจุดแรกที่ คนไทยอาจจะยังหาไม่เจอก็คือฉัน รักที่ฉันจะทำอะไร ซึ่งผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ก็ทวนกันก่อนสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามานะครับ อันแรกก็คือคุณลองดูว่า 6-7 สิ่งสำคัญของชีวิตนะครับ ครอบครัว การเงิน การงาน จิตวิญญาณ สุขภาพ สังคม 6 อย่างนี้เนี่ยอะไรคือ เป็น value ของชีวิตคุณ บางคนเน้นที่ครอบครัวนะซึ่งผมก็เห็นด้วย มีนักปราชญ์ชาวอเมริกันคนหนึ่งที่เป็นครูสอนศาสนาเขาก็บอกไว้นะครับว่า ไม่มีความสำเร็จนอกบ้านใดๆนะครับที่จะมาชดเชยความล้มเหลวในบ้านได้นะครับ นี่ครับบางคนก็ให้ครอบครัวครับ ก็โฟกัสไปว่าจุดมุ่งหมายเราคืออะไรถ้าจะทำให้ครอบครัวดีขึ้น แต่ผม เอาหมดครับ เพราะผมเชื่อว่า คน 3% เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ นี่ครับ ต่อมาอันที่สองนะครับอันที่สอง ก็คือเขียนมันลงไปครับ การเขียนลงไปเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติมาก เพราะการเขียน ต้องใช้การคิดครับ คิดเสร็จแล้วต้องใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กในการเขียน อันแรกใช้ หัวอันสองใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กอันสามใช้ตาครับ มันมีการ วิจัยนะครับ ที่อเมริกา เขาให้นักเรียนเขียนเป้าหมายในชีวิตครับ ประมาณ 15% ที่เขียนเป้าหมายในชีวิตได้ อีก 85% ไม่ได้เขียนเป้าหมายชีวิตครับ ผ่านไปอีก ประมาณ30ปีครับสัมภาษณ์ศิษย์เก่าพวกนี้ครับ พบว่าคนที่เขียนเป้าหมายชีวิต 15% เนี่ยครับ มีหน้าที่การงานความสุขรายได้มากกว่า 85% ที่ไม่ได้เขียนเป้าหมายชีวิต เนี่ยครับ คือพลังของการเขียนนะครับ พลังของการเขียน ต่อมาก็ step ที่ 3 นะครับ หาจุดอุปสรรคที่เราต้องข้ามผ่านไปให้ได้ step ที่ 4 นะครับ หาจุดที่เราเสริมว่าถ้าฉันจะเก่งด้านนี้ ฉันจะไปทางไหน เดี๋ยวนี้คอร์สสัมมนามีเยอะครับ YouTube ก็มีครับ โชคดีมากครับ สมัยนี้ ไม่เหมือนสมัยผมนะครับ หา resource ยากมาก ๆ อันดับ 5 อันนี้สำคัญนะครับ มีใครบ้างบนโลกนี้ ที่จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้ list มาเลยครับ 1 2 3 4 แต่ไม่ใช่ไปในแง่ของไปขอความช่วยเหลือเขาอย่างเดียว โดยที่เขาไม่ได้อะไรตอบแทนไม่ใช่นะครับ ดังนั้น 5 คนนี้เนี่ย ใน A เนี่ยเราเข้าไปได้เลย แต่ใน B ใน C เนี่ยเราอาจจะต้องขยับเลเวลความสำเร็จขึ้นไปเพื่อที่จะไปคุยกับพวกเขา นักเขียนบางคนผมอีเมลไปครับ ตอนนั้นเป็น no name เขาแทบจะไม่ตอบอะไรผมเลย แต่ตอนนี้ทุกคนเป็นเพื่อนผมหมดครับ คุณเต้ยการลาออกครั้งสุดท้าย พี่บัณฑิต พี่บอยวิสูตร อาจารย์จักรพงศ์เป็นหมดครับ ดังนั้นถึงบอกเขาว่าตอน list มาเนี่ย list ไว้ก่อนครับ แต่บางคนเราต้องพัฒนาตัวเองของเราเอง จนมีประโยชน์กับเขาและเขามีประโยชน์กับเรา แล้วสร้างประโยชน์ให้สังคม มันถึงจะไปได้ครับ อันสุดท้ายก็คือ list มันลงมาครับ list มันลงมาในกระดาษเหมือนเดิมครับ แล้วก็สร้างแผนงานออกไป ว่าแผนไหนที่ควรจะทำเสร็จก่อน มีคนเคยบอกนะครับว่าสิ่งสำคัญของแผนนี้ก็คือ deadline นะครับ เคยมีคำพูดว่า goal is a dream with deadline นะครับ ถ้าไม่มี deadline มันก็คือ dream นะครับ มันก็ไปเรื่อยๆ เอื่อยๆ ของมัน ในส่วนที่ 6 เนี่ยครับ เขาใช้อะไรเป็น drive ก็คือใช้เรื่อง time management เขาจะจัดลำดับความสำคัญของชีวิตว่าอันไหนคือสิ่งที่ urgent and important อันไหน not urgent but important เขาจะโฟกัสตรงนี้ทำไม not urgent but important มันถึงสำคัญนะครับ เพราะว่ามันพิสูจน์แล้วว่าเรารักจะทำสิ่งนี้ไงครับ เราเลยค่อยๆทำไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนการสร้างค่อยๆ สร้าง passive income ครับ สร้างท่อส่งน้ำ เรื่อง time management มีเรื่องเล่าอีกอันหนึ่งเนาะ ที่อเมริกามันมี หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ที่ร้านขายของชำเนี่ยครับ ก็ขายผักขายทั่วไปนะครับ มีจิตรกรคนหนึ่ง ทำแบงค์ปลอมครับ วาดรูปแบงค์ปลอม แบงค์ดอลลาร์ปลอมเนี่ย แล้วเอาไป ยื่นซื้อผัก แม่ค้า จับได้ครับเพราะผักนั้น มันมีน้ำติดอยู่น้ำผักอยู่ ยื่นผักให้แล้วก็จับแบงค์ สารหมึกมันก็ละลายออกมา จิตรกรคนนี้ก็โดนจับเข้าคุกครับ เวลาผ่านไปครับ ตำรวจก็ถามว่าคุณ ใช้เวลา ในการวาดรูปนี้ เท่าไหร่ จิตรกรก็เลยบอกว่าใช้เวลาวาดรูปไป ประมาณ6 เดือน ไปไปมามา ไอ้แบงค์นั่นนะครับ ราคามัน ดันสูงมากๆหลายเท่าเลย เป็นหมื่นเป็นแสนเหรียญ US ดอลลาร์เลยครับ แล้วคุณตำรวจก็ถามว่าแล้วคุณเอา ทำไมคุณไม่เอาแบงค์เนี่ยไปขาย คุณเอาแบงค์แสนเหรียญ ไปซื้อผักทำไม นี่ครับ เรื่องนี้มันก็เลยทำให้เราตั้งคำถามว่า ตอนนี้เราใช้เวลาชีวิตทำอะไรครับ ใช้เวลาชีวิตเขียนแบงค์ เพื่อที่จะเอาไปซื้อผัก หรือว่าเขียนแบงค์ เพื่อที่จะ เอาไปขาย นี่ครับ เวลาก็ล่วงเลยมานะครับเลยอยากจะฝากไว้ตรงนี้ว่ายังไงก็ ขอให้หาสิ่งที่รักตัวเองให้เจอนะครับ แล้วก็ มีหนังสือดีๆที่แปลไทยเยอะมากๆที่มันมาเป็น step step นะครับ ท่านก็สามารถ search ดูได้ว่าคนเขียนนี้เขาสำเร็จอะไรยังไงแต่ที่แนะนำก็จะมีของไบรอันเทซี่นะครับถ้าต้องการพัฒนาตัวเอง มีไบรอันเทซี่อันนี้อ่านได้ทุกเล่ม อีกอันหนึ่งของริชาร์ดเซนต์จอห์นนะครับชื่อ Eight to be Great นะครับ สองอันนี้ โอเคนะครับขอจบการเสวนาเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะและในช่วงท้ายนี้นะคะสำหรับผู้ที่มีคำถามสามารถซักถามได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ฮัลโหล ถามเรื่องหุ้นก็ได้นะครับ
มีคำถามไหม ค่ะเชิญค่ะ
ครับ ขออนุญาตถามอาจารย์ยิ้มนะครับว่า อย่าง <laughs> เป็นเรื่องส่วนตัวนะแบบถามว่า แต่ตอนนี้อย่างเช่นอาจารย์ยิ้มมันมีโปรเจกต์ทำอะไรอยู่ครับเช่น
อ๋อ
เกี่ยวกับ โปรเจกต์เกี่ยวกับในอนาคตที่มีความฝันจะต่อยอดกับความฝันปัจจุบันยังไงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อต่อยอด
ครับผม
ตรงนี้ก็คือ
ครับ
จะทำหนังสือนะครับ
อ๋อ
ไปเรื่อยๆแล้วก็
อย่างเช่นตอนนี้อาจารย์ยิ้มเป็นเรียกว่าเป็น full time trader แล้วก็ลงทุนด้านอสังหาเป็นหลัก
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับมันจริงๆมันก็จะมี
อืม
ถ้าต่อลึกไปอีกมันจะมีเรื่องระบบการหมุนเงินนะครับก็คือกำไรหุ้นเราจะเอามาต่ออสังหาเรื่อยๆ แล้วก็บางทีเราจะเอาไปต่อ หุ้นที่มันไม่มีทางเหลือศูนย์อย่างเช่นหุ้น ETF พวกนี้ครับ ดังนั้นมันจะเป็นเครื่องจักรทำเงินที่หมุนไปเรื่อยๆครับ ทุกอย่างเอาลง Passive Income ให้ได้เยอะที่สุด พวกนี้ครับรวมไปถึงอีกหน่อยเราจะ ถ้ากฎหมายไทยเอื้อนะครับผมก็จะเปิดกองทุนครับเป็น private fund
อ๋อคล้ายๆ อย่างเช่นคล้ายๆแบบ hedge fund อย่างพี่ต้านมาเรียกกรุ๊ปเนี่ยใช่ไหมแบบอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็จะมี hedge fund ของคนเชียงใหม่ แต่ว่าตอนนี้กฎหมายไทยยังไม่เอื้อมากเพราะว่าถ้าได้เงินมาต้องเอาไปซื้อหุ้น ที่มันเป็นขาขึ้นซึ่งเสียเปรียบมาก
อื
ครับ
ม
อันนี้ ถ้าเรื่องการตั้งเป้าหมายทุกอย่างต้องใหญ่ขึ้น5เท่าครับ ดังนั้นปีนี้ก็ต้องออกให้ได้5เล่ม สินทรัพย์ก็ต้องมี5เท่าทุกอย่างครับ
ก็แสดงว่าตอนนี้อาจารย์ยิ้มยังกำลังเขียนหนังสือ อยู่ด้วยใช่ไหมครับ
เล่ม 2ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อเล่มสอง
ตัว พูดถึงเรื่อง ตัวความสำเร็จตรงนี้นะครับถ้ามองในมุมมองของริชาร์ดเซนต์จอห์นนะครับ หลังจากที่เขาสำเร็จเรื่องหนังสือเขาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาดันไม่พัฒนาต่อครับ เขาไม่ push ตัวเองครับ มันเกิดสิ่งเลวร้ายอะไรขึ้นก็คือเขาเอาตัวเองเข้าไปใน comfort zone ต่อก็คือเข้าไปในอยู่ในส่วนของความสบายนะครับ ก็คือวันๆทำอะไรก็ไม่ทำอะไรครับ หลังจากนั้น คุณค่าของตัวเองเขาจะลดลงเรื่อยๆครับ จนเขา มีอาการ ทางจิตเวชเลยนะครับ ดังนั้นเงินไม่ บางอย่างเงินช่วยไม่ได้เขาเลยมีประโยคคำคมว่า เงินซื้อความสุขไม่ได้แต่ซื้อยาแก้เครียดได้ นี่ครับริชาร์ดเซนต์จอห์นเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือสำเร็จแล้วไม่ต่อยอด ไม่ต่อยอดเสร็จ ความสำเร็จไม่เข้ามาครับ ความภูมิใจในตัวเองจะ ลดหายลงเรื่อยๆ จนริชาร์ดเซนต์จอห์นก็ต้องออกมา บรรยายทั่วโลกวิ่งมาราธอนทั่วโลกต่อครับ ตรงนี้ครับ ดังนั้นถามว่าจะทำอะไรก็ ผมก็ปรับระบบเทรดของผมให้ไม่จ้องจอ กลางวันทำอะไรผมก็เขียนหนังสือไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ทำอสังหาต่อ แบบนี้ครับ แล้วก็สร้าง
ก็จะ
connection ต่อครับ
ถามไอ้ระบบเทรดหมายถึงว่า อาจารย์ยิ้มก็ มีโปรเจกต์ทำคือว่า algorithm trading ใช่ไหมหรือว่า ระบบ trading
มีครับมีครับ ตรงนั้นจะมีอีกทีมงานหนึ่งช่วยครับ ใช่ครับ ได้ครับ
ใช่ใช่ทีมงานอาจารย์นุเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ เป็นอีกทีมหนึ่งเป็นนักเขียน CS เหมือนกันครับ
อ๋อ
ช่วยกันครับ หมออนันต์ครับ ชื่อหมออนันต์
คุ้นหมออนันต์
อีกคนหนึ่ง ครับ คนนี้เลขเขาเก่งมากครับ เกิดมาไม่เคยสอบเลขได้ที่2เลยครับ ได้ที่1มาตลอด แต่เลขผมไม่ค่อยเก่งครับ บางที100ข้อนี้ผม มั่วไป2ข้อนะครับ นอกนั้นไม่ได้คิดเลยครับ มันยาก <laughs> อัลกอริทึมนี่ครับ ครับผมขอบพระคุณมากนะครับ
ผมก็จะถามอีกคำถาม <laughs> คือก็จะถามมุมมองอาจารย์ยิ้มนะฮะเกี่ยวกับ
ครับ